วันนี้เรามาริมทะเล ประจวบนะคะ มาซื้อปลาหมึก ย่าง
ประมาณนี้ได้ไหมนะ ประมาณนี้ได้ไหม
อันนี้จานของเรา เรากำลังรอย่างอยู่นะคะ มีไม้ละ20มีไม้30
ชุดเดียว
อันนี้3ไม้100เราซื้อแบบนี้นะคะ3ไม้ สดๆเลยค่ะ ที่ประจวบนะคะ นู่นกำลังย่าง
นู่นเดียวหมึกระหว่างเดียว
น่าทานไหมคะ นี่นะคะกำลังย่างอยู่เลย ปลาหมึกสดๆเลยค่ะ คนเยอะมาก
เอาวอร์มพลิกได้ครับเสียบไม้มาเลย ผมพี่สุกมากไหมครับ
ไม่ต้องมาเอาแค่
แค่สุก
เอาแบบพ่อค้า
ว่าอร่อย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เอาแบบพ่อค้าว่าอร่อยอ่ะ ของพี่อันนู้นอันไหนอันนู้นใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ของลูกค้ามีไม้ละเท่าไหร่บ้างคะ
3ไม้100กับไม้ละ20ค่ะ
สองไม้นะคะ
ค่ะ
เธอ สองหัวนะลูก
ไปได้เลยครับพี่เขาขอบ
อ๋อของพี่เขาไม่ต้องสุกมากใช่ไหม
เมื่อกี้เต็มเลย ตอนนี้หมดแล้ว ให้เด็กๆต่อนะคะ มีแต่กุ้งทะเลค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ มีแมงดา ปูม้า อยู่ริมทะเลประจวบเลยค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศตอนเย็น มีทานที่ร้านด้วยนะคะ
พี่คะตอนนี้ของเรามี ถ้ากดไลค์กดแชร์เราจะมีลดค่าอาหารให้ 5%นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ่ายตังค์ไปแล้ว ถ้ากดไลค์กดแชร์มีลดค่าอาหาร 5% นะคะ
หอยใช่ไหม ว้ายจานอะไรจะเละไป
ครัวอยู่ตรงนี้ค่ะ ร้านเพลินสมุทรค่ะ นี่นะคะ กุ้ง ย่างกุ้ง
ฮะ7 ตัวป่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยกุ้ง อยู่ติดทะเลเลยนะคะ นั่งกินที่ร้านได้ด้วยนะคะ นี่เราซื้อไปกินที่โรงแรม อันนี้กุ้งทะเลโลละ800เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนกินกันเลยนะคะ
ไหนก่อนต้องจับอันนี้นะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง กล่องเดียว น่าเดี๋ยวดองมัวไปใส่อีก แล้วน้ำจิ้ม ก็ต้องไปสั่งก็ต้องเอาขึ้นเอามาแล้วใช่ไหม
ยัง
เออ ป้าแกมามึนกับพี่ จะมามึนอะไรกับพี่
วันนี้เด็กๆมากินไอติมผัดกันนะคะ น่าทานมาก ท็อปปิ้งเยอะมากค่ะ ประจวบนะคะ ชายหาดค่ะชายทะเลค่ะ
น่ากินมาก
เด็กๆสั่งกล้วยหอมใส่สั่งไอ้ช็อกโกแลต มาร์ชเมลโล่แล้วก็กล้วยหอม นี่พ่อค้า
แล้วก็จะมีความ
ฮะ เดี๋ยวไปกินที่โรงแรมลูก
น่ากินมากเลยนะ
น้องคิวระวังหงายหลังลงมานะลูก อย่าไปนั่งอย่างนั้นลูกลงมาครับดึงหงายท้อง โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไอติมม้วนเนื้ออะไรติม
สวยงามมาก
เอา วานิลาโยเกิร์ตช็อกโกแลตชาเย็นชาเขียว เอานมเนาะ แล้วก็ ใส่อะไรบ้าง
น้องคิวหลบเขาลูกเดี๋ยวเขาจะหยิบไอ้นี่ลูก
เดี๋ยววันนี้ก่อน
จ่ายตังค์ครับจ่ายตังค์
ช็อกโกแลต คอนเฟกต์
ให้ป้าถือให้เดี๋ยวหล่น ไปขอมาดูหน่อย โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ
ไอติมม้วนม้วน
ก็
ไอติมค่ะ
เอาใส่
ไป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 
สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ช็อกโกแลต
ไปลูกไป
ไม่เพิ่มทำไมก่อนแม่ก่อนที่มันมา
เราก็ซื้อกลับมากินที่โรงแรม โรงแรมหาไม่ได้เลยค่ะ ได้โรงแรม ไม่ดีเลยค่ะ นี่ก็ปลาเผาถ่ายไม่ทัน
นี่ข้าวกล้องแล้วความอ้วนเข้ากล้อง
ค่ะข้าวกล้องลูกสาวกินข้าวกล้องนะคะ
กินปลา
อันนี้ปลากระพงตัว200สดดีค่ะ
อร่อยมากปลา
กุ้งนี่โลละ800กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
อีกาโมคนา
ลดง่าย
นี่ค่ะมีเราซื้อมากินแค่นี้ค่ะ กิน ปลาหมึกนี่สดมากน้ำจิ้มปลาหมึกก็อร่อยมากนะคะเนี่ย
ปลาสดไหม
ปลาก็สด
พี่น้ำจิ้มปลาหมึกได้ไหม
ปลาถูกมากเลย
พี่น้ำจิ้มปลาหมึกได้ไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บ
เนี่ยเหรอ
โอเคค่ะขอตัวกินก่อนนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ หิวกันค่ะ
หิวมาก
มองกล้องขึ้นเลย มองกล้องเลย
อร่อย